เคสกันกระแทกทนทานที่ผมโยนบ่อยที่สุดในช่อง แต่วันนี้ไม่โยนนะครับ สีดำใส่โยนไปแล้วครับ แล้วก็สีนี้ครับ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ยก็ใส่โยนไปแล้วเหมือนกันครับ ไปดูในช่องได้เลย วันนี้จะให้ดูว่ามีมาอีกสีหนึ่งครับ นี่ครับ สีเขียวเหนี่ยวซับลองใส่กันเลยครับ คู่กับ S25 Ultra สีดำคู่ใจของผมครับ ใส่กับเคสสีเขียวอันนี้ก็จะได้เท่ๆดูดุดันแบบนี้เลย เป็นเคสกันกระแทกวัสดุ 2 ชั้นครับ ด้านนอกเป็นพลาสติก ส่วนด้านในเนี่ยเป็นยางเพื่อซับแรงกระแทก ผลิตมาตรฐานเกรดทหารครับ ตรงนี้จะมีสกรีนคำว่า military standard ขอบ 4 มุมนูนขึ้นมาครับ นี่ครับ 4 มุมเลยครับ เพื่อป้องกันการกระแทกครับ ส่วนมุมนี้เนี่ยก็จะมีการเว้นช่องไว้ให้ปากกา S Pen ด้วย วงแหวนด้านหลังก็ชาร์จไร้สายได้ครับ สามารถดูดติดได้นี่ชาร์จได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วก็ดูดได้แน่นเลยครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้เนี่ยเป็นขาตั้งครับ สามารถกางออกมาได้แบบนี้ครับ ล็อกแบบนี้แล้วก็วางตั้งแบบนี้ได้ครับ หรือว่าจะวางแนวนอนแบบนี้ก็วางได้ครับ ไว้ดูหนังดูซีรีส์อะไรเนี่ยก็ทำได้ มีทั้งหมด 5 สีนะครับ ผมจัดมา 3 สีแล้วดูครับ เวลาสะท้อนแสงเนี่ยมันสวยทุกสีเลย แล้วแต่เราจะเลือกครับว่าอยากได้สีอะไรครับ มีทั้งรุ่นซีรีส์ S ซีรีส์ A นะครับ ส่วนใครจะดู Drop Test เนี่ยไปดูในช่องได้เลยครับทำไว้หลายคลิปครับ จัดได้เลยที่ตะกร้าที่ผมแปะไว้ตรงนี้ครับ ไปครับ